เข้ามาช่วงนี้ดูค่าเงินบาทก่อนนะคะซึ่งวันนี้ก็อ่อนค่าลงต่อเนื่องเป็นวันที่สองเพราะว่านักลงทุนนั้นกังวลกับมาตรการการดูแลค่าเงินบาทที่จะออกมาในวันนี้ค่ะส่วนราคาทองคำก็มีการปรับเพิ่มขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบาทละประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทราคาในบ้านเราประกาศโดยสมาคมค้าทองคำขายออกทองคำแท่งอยู่ที่บาทละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองหมื่นห้าร้อย บาทค่ะแล้วก็ราคาทองขายออกรูปพรรณขออภัยค่ะราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเก้าร้อย บาทซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาสูงสุดในรอบสองปีหลังจากราคาตลาดโลกดิดตัวขึ้นแรงในรอบหนึ่งปีค่ะส่วนสาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงค่อนข้างแรงอีกทั้งธนาคารกลางหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นที่รัสเซียตุรกีและคาซัคสถานได้เข้ามาซื้อทองคำเพื่อเก็บเป็นทุนสำรองค่ะ
มาดูค่าเงินบาทกันบ้างนะคะวันนี้อ่อนค่าลงทันทีตั้งแต่เปิดตลาดถึงสิบสตางค์ต่อดอลลาร์เทียบกับปิดตลาดเมื่อวานนี้จากนั้นก็อ่อนค่าต่อเนื่องโดยในเวลา แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีอ่อนค่าสูงสุดถึง ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบหกสตางค์ต่อดอลลาร์หลังจากเมื่อวานนี้ทำสถิติอ่อนค่านะคะในรอบหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
ค่ะถึงแม้ว่าเงินบาทจะอ่อนค่าลงในช่วงวันสองวันนี้นะคะแต่ก็ถือว่าแข็งค่ากว่าประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกันค่ะช่วงบ่ายนี้ก็จะมีการประชุมหารือกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจะหาทางรับมือกับมาตรการบาทแข็งนะคะเราติดตามจากคุณบัญชาชุมชัยเวชในจอโลกเศรษฐกิจกันค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับสัปดาห์หน้าท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามชมนะครับไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์รายงานพิเศษพลังเศรษฐกิจ เอ อี ซี ในตอนที่มีชื่อว่าคนขายแรงกับแรงงานประเทศไทยกับกลุ่มชาติอาเซียนเป็นอย่างไรในขณะที่อังคารจนถึงวันศุกร์ก็จะเป็นรายงานพิเศษของแรงงานในบ้านเรากับตลอดทั้งสัปดาห์คนขายแรงกับรายงานพิเศษชุดนี้ครับมาถึงวันนี้นะครับซึ่งเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้กำชับกำชาให้กับบรรดารัฐมนตรีสายเศรษฐกิจทั้งหมดนั้นหาทางแนวทางแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ประชุมครม.เศรษฐกิจไปแล้วมาถึงวันนี้ครับเรามีรายงานสดจากที่กระทรวงพาณิชย์ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นั้นได้เชิญภาคเอกชนอุตสาหกรรมหรือว่ากกรทั้งหมดซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญระดับประเทศสามหน่วยงานหารือถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่าในเวลานี้ติดตามการรายงานสดกับคุณพันธิดาเพชรรัตน์จากกระทรวงพาณิชย์ครับ
ค่ะคุณบัญชาคะการประชุมคณะทำงานร่วมนะคะเพื่อผลักดันและแก้ไขปัญหาทางการค้าระหว่างกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชนก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะซึ่งทางกระทรวงก็ยืนยันว่าจะนำข้อสรุปที่ได้ทั้งหมดนั้นยื่นต่อผู้ว่าการการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะรวมถึงจะเตรียมจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนระหว่างกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ภาคเอกชนเพื่อเตรียมแก้ไขปัญหาระยะยาวต่อไปค่ะ โดยนายบุญทรงเตริยาภิรมย์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็กล่าวภายหลังการประชุมว่าจะนำข้อเสนอที่ได้จากภาคเอกชนนะคะส่งต่อให้กับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะและจะนำรายงานผลในการประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในช่วงบ่ายวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยนะคะพร้อมกันนี้ก็เตรียมจัดตั้งคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนของกระทรวงพาณิชย์เองค่ะเพื่อในอนาคตนั้นจะเป็นช่องทางในการรับฟังปัญหาแล้วก็หาแนวทางแก้ไขให้กับภาคเอกชนในระยะยาวโดยจะทำงานร่วมกับคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันค่ะและก็จะเริ่มจัดตั้งได้ภายในเดือนหน้าค่ะ ขณะที่ภาคเอกชนเองนะคะต่างก็เห็นตรงกันค่ะถึงเครื่องมือทางการเงินที่มองว่ารัฐบาลควรนำออกมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งนี้นั่นก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยรวมถึงการควบคุมเงินทุนไหลเข้าค่ะ โดยการประชุมซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่ เก้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานร่วมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรมการค้าภายในกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากรมการค้าต่างประเทศและกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะขณะที่ภาคเอกชนที่เข้าร่วมก็ได้แก่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและหอการค้าไทยค่ะซึ่งนายพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ระบุว่ามาตรการที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์และที่ต้องเร่งทำนะคะก็คือการสนับสนุนการค้าชายแดนให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบันที่มีมูลค่าอยู่ราวหนึ่งล้านล้านบาทต่อปีค่ะหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นเพื่อชดเชยการส่งออกที่ขาดหายไปจากตลาดหลักในยุโรปและสหรัฐอเมริกาค่ะรวมถึงจากปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นด้วยซึ่งต้องมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจนกว่านี้พร้อมกันนี้ในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ทางสภาอุตสาหกรรมเองก็จะขอเข้าพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเสนอห้ามาตรการเข้มข้นนะคะที่เป็นผลสรุปของสมาชิกในการแก้ไขปัญหาค่าเงินบาทเช่นการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากปัจจุบันที่ระดับ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนับว่าสูงที่สุดในบรรดาข้อเสนอของภาคเอกชนการออกมาตรการในการควบคุมเงินทุนไหลเข้าเช่นการเก็บภาษีเนื่องจากในปัจจุบันสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจนะคะและตลาดเงินของไทยไม่ปกติค่ะเพราะว่าขณะนี้ผู้ประกอบการส่งออกได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะโดยมีมูลค่าการค้าหดตัวอาทิอุตสาหกรรมอัญมณีที่ส่งออกลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หัตถอุตสาหกรรมที่ส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่ยานยนต์สิ่งทออาหารก็เริ่มมีปัญหาในเรื่องของคำสั่งซื้อในอนาคตที่ลดลงค่ะ อย่างไรก็ตามเห็นว่าภาครัฐไม่ควรลดเป้าการส่งออกในปีนี้ที่ตั้งไว้ว่าจะขยายตัว แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ควรหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้การส่งออกเป็นไปตามเป้าจะดีกว่าค่ะ ขณะที่นายสมชายพรจินดารักษ์นายกสมาคมผู้ค้าอัญมณีไทยและเครื่องประดับก็ระบุว่าไตรมาสหนึ่งปีนี้การส่งออกอัญมณีหดตัวไปแล้ว สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากได้รับผลกระทบหลายด้านนะคะรวมถึงบาทแข็งค่าและก็กำลังซื้อของทั่วโลกที่หดตัวลงค่ะค่าแรงปรับขึ้นสามร้อยบาทด้วยและราคาทองคำก็ลดลงแรงในช่วงที่ผ่านมาพร้อมกับเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์จัดทำเขตการค้าปลอดภาษีหรือดิวตี้ฟรีสำหรับอุตสาหกรรมอัญมณีโดยเฉพาะค่ะเนื่องจากตอนนี้ไทยเสียเปรียบประเทศคู่แข่งในเอเชียหลายประเทศและราคาอัญมณีของไทยก็สูงกว่าคู่แข่งถึงกว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแบ่งเป็นภาษีศุลกากร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และต้นทุนการเงินที่แข็งค่าอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ด้านนายพรศิลป์พัชรินตนกุลนะคะกรรมการรองเลขาธิการหอการค้าไทยค่ะก็มองว่าปัญหาเงินบาทขณะนี้เป็นช่วงที่รัฐบาลต้องมีมาตรการออกมาเยียวยาแล้วนะคะเนื่องจากแข็งค่าต่อเนื่องผิดปกติและก็เป็นที่แน่ชัดว่ามาจากเงินทุนไหลเข้าจำนวนมากที่เร่งด่วนเลยนะคะก็คือการให้ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นั้นรับประกันความเสี่ยงส่วนที่เหลือจากผู้ส่งออก เอส เอ็ม อี ที่มีทุนหมุนเวียนต่ำค่ะรวมถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนได้ชะลอการนำเงินเข้ามาลงทุนในไทยและมาตรฐานขออภัยค่ะรวมถึงมาตรการเก็บภาษีเงินทุนไหลเข้าซึ่งมาเลเซียก็ดำเนินการอยู่ค่ะ
อยากวิงวอนขอรัฐบาล ช่วยจริงจังนะครับคำว่าจริงจังนะฮะเห็นรัฐบาลชูเรื่อง เอ อี ซี มาโดยตลอด เพื่อนข้างบ้านเราเนี่ยนะครับไม่ว่ามาเลสิงคโปร์อินโดเขาลุดหน้าเราไปแล้วขณะนี้เนี่ย เขาเปิดเรื่อง duty free ไปแล้ว ถามว่าเราจะรอถึง สองพันสิบห้า ไหมครับ too late ไหมครับอีกสองปีข้างหน้าเราจะช้าเกินไปนะครับเราจะ lose position เพราะฉะนั้นขอวิงวอนให้รัฐบาลช่วยด่วน
ปัญหาหลักของมันก็คือการ ที่เงินบาทแข็งขึ้นเร็ว และแรง ซึ่งเวลานี้ถือว่าแรงแล้ว ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่แข่งกับเรานะครับ ก็ห่างกัน ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะ ยังไงยังไงต้องดึงไอ้ตรงช่วงว่างนี่มันแคบลงให้ได้ คือเราคงไปทำประเทศอื่นไม่ได้ เราต้องไปทำตัวเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราคงปล่อยอย่างนี้ไปตลอดปีไม่ได้นะ ถ้าระยะสั้นเนี่ยสองเดือนสามเดือนอาจจะต้อง ประมาณได้ว่านี่คือการเก็งกำไรแท้จริงแล้ว ซึ่งไม่เป็นประโยชน์กับเศรษฐกิจไทยนะครับ ก็อาจจะต้องหาวิธีเก็บ ซึ่งจริงๆมาเลเซียก็เก็บนะ นะฮะ วิธีเก็บของเขาก็คือเงินเข้าเขาเก็บไว้ก่อนเลย แล้วเสร็จแล้วถ้าระยะเวลาตามกำหนดก็ปล่อยออกไป
ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก่อนที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะเดินทางออกจากกระทรวงเพื่อไปร่วมประชุมกับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะท่านก็ได้ยืนยันค่ะว่าจะไม่ปรับลดเป้าการส่งออกปีนี้ที่ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่จะพยายามหาแนวทางแก้ไขให้สถานการณ์ดีขึ้นซึ่งขณะนี้ค่าเงินก็เริ่มอ่อนค่าแล้วหากมีความคืบหน้าจะรายงานเข้าต่อไปค่ะ
ขอบคุณครับคุณพันธิดาครับในขณะที่นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ประเมินนะครับว่าถ้าเงินบาทไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาทเมื่อไหร่ส่งออกบ้านเราโตได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เรื่องอากาศนั้นได้รับการเปิดเผยจากนายธนวัฒน์พลวิชัยผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับบอกว่าไปทำผลสำรวจค่าแรงขั้นต่ำและก็อัตราแลกเปลี่ยนจากหกร้อยรายทั่วประเทศพบว่าถ้าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบบาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนั้นเป็นอัตราที่เหมาะสมที่สุดครับและก็จะสามารถรับได้หากบาทแข็งค่าถึง ยี่สิบเก้าบาทสิบแปด สตางค์เท่านั้นแต่ถ้าแข็งไปกว่านี้ภาคธุรกิจจำเป็นจะต้องปลดคนบางส่วนแล้วล่ะครับเพราะว่าเกิดจากภาวะของการกำไรน้อยลงจนในที่สุดนั้นเสมอทุนและอาจจะขาดทุนเพิ่มขึ้นมานะครับทางด้านมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ประเมินว่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่ง บาทกว่า หนึ่งบาทกว่าต่อดอลลาร์สหรัฐจะกระทบต่อการเติบโตเศรษฐกิจประมาณ ศูนย์จุด จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าแข็งขึ้นมาอยู่ ยี่สิบแปด บาท ก็จะกระทบ จี ดี พี ลดลง ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และในกรณีที่ถือว่าแข็งสุดจริงๆนะครับคือ ยี่สิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐภาคการส่งออกไทยจะโตได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ หรือกรณีเลวร้ายที่สุดก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับอีกทั้งผลกระทบจากเงินบาทที่แข็งค่าเร็วเกินไปจะทำให้เกิดภาวะช็อกกับเศรษฐกิจโดยที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับนะครับว่าแข็งค่าเร็วจริงๆโดยสถิติสูงสุดของเงินบาทนั้นขึ้นไปถึงระดับ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนั่นหมายความว่าแข็งค่าถึงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจะมีผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าเกษตรอาหารรวมถึงสินค้าที่ใช้แรงงานเช่นกลุ่มสิ่งทอเด็กเล่นรองเท้าและอัญมณีครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปตามที่นักวิชาการได้ประเมินว่าบาทไทยไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาทนายกรัฐมนตรีก็กังวลว่าบาทไทยจะไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาทการส่งออกจะทำได้เต็มที่ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ หรือเลวร้ายที่สุดก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องปรับตัวและพลิกวิธีคิดครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ สิบเจ็ด ปีกันแล้วครับติดตามรายงานพิเศษครับ
คุณผู้ชมคะไดอารี่ที่อยู่ในมือดิฉันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งออกแบบใหม่นะคะ ตกแต่งด้วยลายพวงมาลัย ใส่ความเป็นไทยเข้าไปเพื่อทำให้สินค้าดูมีราคาแพงขึ้นค่ะ นี่เป็นหนึ่งในวิธีการรับมือของผู้ประกอบการไทยในยุคที่เงินบาทแข็งค่าที่สุดในรอบ สิบหก ปีค่ะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์เครื่องหนังยี่ห้อเอคลาคุณวีระเลิศเรืองปัญญาวุฒิเล่าให้เราฟังว่าเขาเริ่มปรับตัวเพื่อรับมือความผันผวนของเศรษฐกิจมาตั้งแต่ช่วงที่โรงงานประสบปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ตามมาด้วยวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกาและยุโรปจนมาถึงภาระที่หนักอึ้งจากนโยบายการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทซึ่งปัจจัยลบต่างๆเหล่านี้กดดันให้ต้องลดจำนวนพนักงานลงมากกว่าครึ่งส่วนตัวเขาเองต้องทำงานหนักมากขึ้นในการแสวงหาตลาดใหม่ๆหันมาขายสินค้าให้กับประเทศในเอเชียและเริ่มกลับเข้ามาบุกตลาดในประเทศอย่างจริงจังลดสัดส่วนการส่งออกกับการจำหน่ายภายในประเทศจาก เจ็ดสิบต่อ สามสิบ มาเป็นส่งออก สามสิบเปอร์เซ็นต์ และขายในประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์สำคัญคือการสร้างตราสินค้าหรือสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักและมีภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งในแง่ของสินค้าคุณภาพสูงสวยงามคงทนน่าใช้เพื่อจะขายให้ได้ราคาแพงขึ้นส่วนวิธีรับมืออัตราแลกเปลี่ยนคือต้องเจรจาขอขึ้นราคาสินค้าในตลาดต่างประเทศอย่ายอมขายขาดทุนแต่ให้ขายจำนวนน้อยลงและหันไปเน้นที่คุณภาพและการออกแบบสินค้า
เราก็ต้องทำพัฒนาผลิตภัณฑ์ เราดูว่าตลาดยุโรปอเมริกาไม่ดี เราก็ต้องหาตลาดเอเชีย พอหาตลาดเอเชีย แล้วก็ตลาดในประเทศ เราก็คุยว่าค่าแรงเราสูง ตั้งแต่นี้ไปเราก็ไม่ทำของถูก เราเป็นแรงงานมีฝีมือ เราก็บอกลูกน้อง ผมบอกลูกน้องว่าทำยังไงก็ได้ ให้ของออกมาดูแล้วแพง แล้วขายแพงเลย
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ซึ่งดูแลงานด้านส่งออกโดยตรงยอมรับว่ารู้สึกหนักใจเพราะเงินบาทแข็งค่าทำให้ไทยเสียเปรียบคู่แข่งและประเทศคู่ค้าเริ่มลดการสั่งซื้อสินค้าลงแล้ว
ปรากฏว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ย แข็งค่าไปมากขณะที่ค่าของเงินในภูมิภาคนี้เนี่ยหลายโดยเฉพาะคู่แข่งของเราเนี่ยก็ไม่ได้แข็งค่าขึ้นเลยและมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงด้วยซ้ำไปนะคะ ก็ทำให้ภาคเอกชนเนี่ย วิตกกังวลแล้วก็ ส่งสัญญาณมาที่กระทรวงพาณิชย์เนี่ยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนมีนานะคะ
การส่งออกในภาพรวมจะได้รับผลกระทบจากปัญหาอัตราแลกเปลี่ยนอย่างชัดเจนในช่วงไตรมาสที่สองและอาจทำให้ยอดส่งออกรวมของทั้งปีของไทยไม่เป็นไปตามเป้าหมายซึ่งกำหนดไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ
จนถึงขณะนี้กระทรวงพาณิชย์ยังคงประเมินเป้าหมายการส่งออกไว้ที่ขยายตัว แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมจะมีการประเมินสถานการณ์อย่างรอบด้านอีกครั้งค่ะ ยังไงก็ตามยอดส่งออกในช่วงปลายปีจะเป็นตัวสะท้อนว่าทั้งภาครัฐและเอกชนไทยมีความไวต่อการจัดการปัญหาการส่งออกได้มากน้อยเพียงไรค่ะ เฉลิมพรไวยเวทาถ่ายภาพวิชนีแสงประดับรายงาน
ขอบคุณครับและเราพักกันสักครู่นะครับติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อในช่วงหน้าสวัสดีครับ